ขอทักทายทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ เราก็อยู่กันในคอนเทนต์เกมเหมือนเดิม เพราะว่าเรา ไม่มี ไม่สิ เรียกว่างานคอร์สเราก็ไปปกติแหละ แค่เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายงานอะไรมาลงเว้ย <laughs> หรือบางทีเราก็แบบคิดว่าจะถ่ายแล้วเราก็ไม่ได้ถ่าย และบวกกับช่วงนี้เกม Honkai Star Rail กำลังเป็นกระแสมากๆนะคะ เรียกได้ว่าใครๆก็เล่นกัน รวมถึงเราก็เล่นเหมือนกัน แล้วเราก็ฟาร์มเพื่อตัวละครตัวละครหนึ่งมาโดยตลอดตั้งแต่เกมเปิดนะคะ ก็ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขาเข้าแล้ว ทุกคนก็ไม่ต้องแปลก ไม่ใช่แปลกใจสิ ทุกคนก็ไม่ต้อง ตั้งคำถามว่ามันเป็นตัวอะไร ถ้าเราสุ่มวันนี้วันที่ 19 นี้ มันก็มีอยู่ตัวเดียวนะคะที่เข้า <laughs> ซึ่งนั่นก็คือ พี่เบลดของเรานั่นเองนะคะ ก็เรามี Stellar Jade อยู่ 20,000 กว่านะคะ จากที่ ดองไว้ตั้งแต่เกมเปิด จริงๆก็ไม่เชิงดองไว้ตั้งแต่เกมเปิดหรอก เพราะเราแอบสุ่มไปประมาณ 34 roll แล้ว แล้วก็มี roll ที่ดองไว้ 22 roll ซึ่งเป็น roll ฟรีทั้งหมดนะคะ เป็น roll ฟรีทั้งหมดไม่ได้เติมแต่อย่างใดนะคะ ก็นั่นแหละนะ <laughs> เพชรก็เป็นเพชรฟรีทั้งหมดไม่ได้เติมแต่อย่างใดนะคะ และมาจากการทำ quest เล่นกิจกรรมทั้งหมดนะคะ จริงๆเพชรมันควรจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นกิจกรรมไปอันนึงนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนั้นเราขี้เกียจเล่นเกม ไม่รู้เป็นไรไฟเล่นเกมไม่มีเลยอะไรเงี้ยแทบไม่ได้เข้านะคะ แต่ก็ no problem มา เรามาสุ่มกันดีกว่า อย่างที่บอกนะคะว่าแอบสุ่มไว้แล้วประมาณ 10 โล เอ้ยไม่ใช่10 34 โล เราเบลอแล้วเราเพิ่งตื่นนะคะทุกคนขออภัย ก็ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่าเสียเวลาไปกัน ขอสุ่มก่อนสัก2โลแรกก่อนนะคะ เราไปแบบรีบๆเลย ไม่ลุ้น 2โลแรกเราไม่ลุ้นนะคะ 2โลแรกเราไม่ลุ้นค่ะ โอเค อันนี้ของจริงละ 10 โลไป มันจะมี achievement spoil quest ใช่ปะคลิปมันอาจจะ glitch หน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบเหมือนโทรศัพท์เรามันน่าจะรับไม่ไหวอะไรอย่างนี้ตอนกดอัดนะคะ โอเค ถ้าเป็นม่วงเราข้ามนะคะ อุ้ยแม่แนท เลิศเลยแม่แนท ต่อไปอีก10โลค่ะ ดูทรงเราคงต้อง glitch เราคงต้องปล่อยให้มันข้ามไปเห็นไหมนะ โอ้ยจะลึกไหมเนี่ย ม่วงเหมือนเดิม อุ้ยอะไรอะไลท์โคนแม่แนทหรอ เฮ้ย แก ดีปะวะ มันดีปะ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวก็ไปศึกษา แต่เราจะเริ่มใช้ Stellar Jade กันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น 56 โลแล้วนะคะ เป็น 56 โลแล้ว ไปต่อ โอ้ย คลิปมัน glitch อะ เราคงต้องข้าม อุ้ย โห ไหนก็ <laughs> 66 โลแล้วค่ะ ต่อไป 76 ละ ข้ามเลย โอ้โห ลึกนะเนี่ย ลึกนะเนี่ย อันนี้ต้องออกแล้วนะ ต้องออกแล้วนะ ต้องออกแล้วเด้อ เฮ้ย มาแล้ววะ มาแล้วไหม มาแล้วเปล่า 86 โล มาแล้วไหม มาแล้วไหมมาแล้วไหม ต้องมาแล้วพี่ เออ มาแล้ว มาแล้ว เอาตรงๆคือเราไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราแบบว่า จะว่าไงดีเหมือนแบบเรา อะ <laughs> เราพูดไม่ถูกแต่ก็ดีใจนะคือเราแบบว่าเรามีอยู่แล้วไม่ใช่อยู่แล้วดีใจ <laughs> จะพูดไม่ถูกว่าคือเรายังไม่เคยสุ่มตัวไหนเลยมาก่อนมันก็เลยแบบว่า เราก็เลยจะได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องลุ้นนะคะเพราะว่าเรามีอยู่แล้วเนาะใช่ แชร์ไงดี <laughs> แชร์ลงไหนดีอะ ลงไอ้นี่ได้ป่ะ ทวิตเตอร์ได้ไหม อุ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปแชร์ก่อนนะ <laughs> ขอไปแชร์ก่อนนะ โอเคค่ะเราก็ไปแชร์โพสต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ได้มาเพิ่มอีก50 Stellar Jade เมื่อกี้จากการกดแชร์ครั้งแรกเนาะ ก็สรุปคือพี่เบสออกใน86 roll ค่ะไม่เร็วเท่าไหร่เลย <laughs> ออกใน86 roll นะคะใช่ ก็เรากะว่าเราจะสุ่ม Light Cone ต่อจะใช้เยอะไหม ก็มาดูกันนะคะเราไม่แน่ใจว่าจะเหลือไปสุ่มคาฟก้าไหมเพราะเรากะว่าเราจะสุ่มคาฟก้าต่อแต่ตอนที่สุ่มคาฟก้าน่าจะไม่ได้อัดให้ทุกคนดูนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปกันต่อเลยว่าอย่าเสียเวลานะคะ10 roll แรกเอ๊ะเดี๋ยวนะเราเคยสุ่มปะวะเราไม่แน่ใจว่าเราเคยสุ่มไหมนะคะ เราเคยสุ่มไปแค่ roll เดียวเท่านั้นนะคะแค่ roll เดียวเอาเป็นว่าเราจะนับว่าเราไม่เคยสุ่มแล้วกันนะ <laughs> ไปกันต่อ อุ้ย อุ้ยโดน achievement spoil quest ปะเนี่ยโอ้ยเฮียเจ๊ผ่าน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย <laughs> ไรโคนเจ๊ผ่านมาไงอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมไปต่อ แต่เมื่อกี้เรา achievement spoil quest อะ โดน achievement spoil quest อะแย่มากนะ กลัวเพชรหมดเลยทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวเราลืมนับ roll เจผ่านเมื่อกี้คือ10ใช่ปะแล้วมันคือทองออกแสดงว่าเราต้องนับใหม่ใช่ปะโอ้ยคืองั้นนี่ก็จะเป็นอันที่20ใช่ที่20เชี่ยแย่มากนะ อุ้ยยูคงอุ้ยยูคงติ๊ดยูคง อันนี้เมื่อกี้30ใช่40ค่ะเชี่ยจะเหลือไปส่งไหมนี่ไหมเนี่ยอุ้ยมีนา เอ๊ะเราเริ่มเลยเราเท่าไหร่เมื่อกี้30อันนี้เมื่อกี้40อันนี้ก็50ใช่ไหมใช่ปะใช่แหละเพราะว่า อุ้ยน้องฮุกน้องฮุกนี่รักมากๆนะคะมาหาเราหลายรอบแล้ว เหลือ8,000แล้วว่าจะพอไหมเนี่ยหลายคน ถ้ามันหลุด rate อีกเราก็พอนะคะ <laughs> อุ้ย ยา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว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  โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวจะแคปไอ้บ้า หาเรื่องปิดเครื่องซะและ เขาพีดโอ้โหแต่เหลือ 5,742 อ่ะ จาก 20,000 กว่า โอ้โห ก็เจ็บอยู่เด้อ ว่าไปนั่นนะคะ ว่าบาป นี่เดี๋ยวเอาพี่เบสมายืนก่อนเลยจังหวะเนี้ยมันเดี๋ยวไม่ใช่นี้สิ เราชินกับเกนชินนะคะ เอามีนาไปแล้วนะ พี่เบสมา เอาแต่กดไปไม่ได้ออกไปอยู่บน parlor car ดีกว่า เราต้องออกจาก parlor car ก่อนนะคะ ไป supply zone แล้วกันอยู่ข้างหน้าไฟนะคะ นี่ โอ้ยมัน glitch หนักแน่เลยแต่แบบว่า <laughs> ขอไปทุกคนด้วยนะคะ แต่ก็ได้แล้ว ได้แล้ว ดีใจมาก เย้ ได้ครบทั้ง Light Cone ทั้งนี้เลยนะคะ แถมได้ Light Cone เจผาดแถมมา แล้วก็ได้ยูคงแถมมาอีกนะคะ แล้วก็ เอโดรอนของอีกหลายตัวละครเลยนะ แล้วเราก็ไม่แต่ไอ้คำว่าเอโดรอนนี่เราไม่แน่ใจว่าเราอ่านถูกไหมนะ แต่ก็ ถือว่าได้มาเยอะอยู่ แต่ Light Cone เจผาดนี่คือตกใจอยู่นะ <laughs> ตกใจอยู่นะ โอ้ย ก็สรุปก็คือสำหรับตู้ Light Cone ก็คือล่อไป 90 โลกว่าจะได้นะคะ ถ้า นับเจผาดอันที่แรกด้วย <laughs> โอ้ย ตกใจนึกว่าอุตส่าห์จะดีใจว่าได้ Light Cone 10 โลแรกสรุปไม่จ้าของเจผาดแถมไอดีเราไม่มีเจผาดด้วยนะ แรงมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ ก็อันนี้เป็นไอดีเราสามารถ add มาได้ ซึ่งเราจะรับไหมก็อีกเรื่องนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะ มาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญสามีคนใหม่ของเรา <laughs> ในตอนนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ และคลิปนี้ก็ไม่รู้จะตัดเสร็จเมื่อไหร่ด้วย ก็บ๊ายบายค่ะ